มัมมัมมัม
กูดบอย
บอยกูบอยมัม
เฮกะ
เอ้
วันนี้นะครับผมนะเราก็จะมาเล่นเกม
ย
Super Mech กัน
โอเคโอเค
ไปคลิป
อ่ะ เริ่ม
คลิปคลิปเราไปกัน
ไม่ไม่ได้พามา
เฮ้ยกิ๊บเปล่า
ถ้าชี
หรือว่า
หรือว่ากูต้องใช้คิก
มั่วฮ่าฮ่า
ไป
หรือว่ากู
ไอ้ยิงไอ้ยิงยิง
กูอยากเล่นนาตาย่า
โลกต้องการ Super Mech
รัว
แต่ว่ากูก็อยากเล่น
คลิป
แล้วมึงแล้วแล้วเออมึงไม่เถียงมั่วกันนะ
แวน กูก็อยากเล่นนาตาย่ากูก็อยากเล่นแวน
คลิป
เตี๋ยวร้านแดงว่าที่เรียน
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
อยากเล่น
ว่าไงดีอะ
กูอยากเล่นนาตาย่าแล้วกูก็อยากเล่นแวนแล้วกูก็อยากเล่นนาตาย่าแล้วกูก็
โง่ไอ้เหี้ยเล่นกับบอท
ไม่เสียง
อยากเล่นแวน
วันนี้
ทุกคนแม่งเสียงดังชิบเป่งเลยเพราะเพื่อนเนี่ย
โอ้โห
แล้วไปยอด
เหี้ยเราได้รู้ว่าชอบ
ไอสัตว์
ไปบัวไปบัว
เป็นไงล่ะตัวกู
ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กโทรศัพท์ไม่พังเหรอ
มาตัวรับมันลุนนะ
มึงไม่ยินโทรศัพท์กูเมื่อกี้ดัง
เดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์เอง
ตัวรับมันลุนลิมิเต็ด
แอด
ไปอีตูมึงเจอกูมาไป
หุ่นกระจอกกระจอกเลเวลหนึ่ง
เดี๋ยวอะไรยังโหลดอยู่เลย ในสนามอ่ะเอ้ยพี่บัวมาแล้วเริ่มทำได้เลย
กูจะเล่นกูจะเล่นแวนไม่เดี๋ยวไปกินก่อนไม่ทัน
หุ่นมันกากจังวะ
เออ
เออ
เดินข้ามคลองต้องข้าม
ด่านแรกง่าย
กูจะเล่น
ด้วย
ตาย
แวนหรือนาตาย่ากูจะเล่นแวนหรือนาตาย่ากูจะเล่นแวนกูเล่นแวนดีกว่า
ด่านแรกโคตรง่ายครับไป ต่อ
นาตาย่าเลยนาตาย่าเลย
เล่นไปหลาย อี พีเลย
ฮะ
นาตาย่าเลย
ซีรีส์นี้นะครับนะกับซีรีส์เออ
กูอยากเล่นแวนแล้วกูก็อยากเล่นนาตาย่าเตี้ยจิ๋ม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 
ปากไฟไม่ต้อง
เจ็บ
มึงแรงอะไรนี่
ซีรีส์
มึงอะ
supermechs กะหุ่นยนต์นะแจ๊ะ
มักไป
อ่ะ
มาจากไหนวะ
ไป
เอาก็ละ
พ่นไฟโอ้โห
ไอ้ควาย
ไอ้ใบบัวมาไอ้บัวแต่มึงต้องเป็นหุ่นนะ
มึงอย่าเชื่อโคตรกาก
มองกูหิวข้าวแล้ว
มึงร่างเท่าไอ้เฟรมสุด
เออ
เออว่าร่างมึงก็
ไป
คล้ายๆเฟรมสุด
ไอยูโรเดี๋ยวคล้ายสุด
ไม่มันไม่มันไม่มีใครสูงเท่าไอ้เฟรมแล้ว
เอามาแล้ว
เกือบตายแล้วรอบนึงเลย
มันไม่มีใครสูงเป็นเฟรมแล้ว
ได้ไหม
โอเค
คือมันไม่มีแบบอย่างเลย
ต่อด่านสาม
สาวกูดิกูพาไปย่าเลย
เลเวลสองแล้วเลย
จังเลย
โอ้ยกูไม่ช่วยกู
อ๋อมึงจะเล่นมึงจะเล่นเวนใช่ไหม
ไอ
อัปเกรดไปเรื่อยๆ
เออกูจะเล่นแวนมึงรีบกดให้กูเลยถ้ากดแวนไม่ทันมึงก็กดนาตาย่ากู
สัตว์ ไม่มึงมันมันมีนั่นแล้วมันมันมีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนช่วยเหลือความการเปลี่ยน
เริ่ม
ก็คือถ้ามึงเข้าไปมันจะเปลี่ยนให้เป็นมึงเป็นแวนอัตโนมัติ
เมื่อกี้แค่ tutorial ครับ
กูรู้แล้วกูเล่นแบบนั้นตลอดว่ากูอยากเล่นแบบ
ไม่มีใครแย่งมึงเลย
พิชิตกับไอหุ่นเขียวนี่
เอา กูเล่นเสร็จแล้วมันบอก
โอ้โห
มึงบ้าโทรศัพท์มึงกาก
วันนี้นุชมาไหม
ไม่มาเป็นไข้
ไม่กูเล่นเสร็จแล้วแต่เครื่องมึงอ่ะมันบอกว่ากูเล่นอยู่กี่นาที
ไอ้บ้า สิบสามคน
ไปไปกูต้องหัดเล่นไง
สองหนึ่ง
ไอ้
ไอ้
เนี่ย มึงชื่ออะไรแล้วนะไอ้ปลายฟ้า
ใครบ้าง
โตเบียกับ
นั่นแหละก็มึงกวนมาทุกแกมึงยังต้องเล่น
นี่ตายเลยด่านแรก
มึงชื่ออะไรนะปลายฟ้า
กูไม่รู้ว่ามึงมีชื่อกู
เมื่อกี้ tutorial สอง
เอ้าทำไมมึงมีชื่อกูแล้วกูไม่มีชื่อ
จำไม่ได้ กูจะไปรู้ไหม
ไอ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 เกตไอเกต
รุดของ
วางเชิญมึง
ไอเกตกำลัง
เชิญกู
โอเค mission complete
มึงเชิญกูมาแล้วกันนะ
กูจำชุดชื่ออี
ฮะ
เออ
นุชได้มันชื่อ
ไปอ่ะ
อ๋อ
ว่า
เฮีย
ภารกิจหนึ่ง
วร ฤทัยฐา
เฮียกำลัง
ไอ
นานุ
ไหว
ไอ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 ยิงถามว่าให้ให้มันซื้อของอะไรไปมั่ง
เฉยๆ มันเติมไม่ทัน
บอกเลยซื้อเกาหลีบ้าง
โอเค เดี๋ยวไปที่เบส
โอ้เพชรมาก
ไอ้ก้อนบอกให้ซื้อกะหรี่ไป
รัก
โอเคได้เวลาสร้าง
อันนนเงะ
Item Factory
ไอ้เลยนี่เหรอไอ้ไอ้มันเอาอะไรแล้ว
น่ารักมากเอาแบบ
เอาลอยลอยนก
รอ
ไปติดอันนี้แบบ
กูหลีมา
นี่
จารี
เออ
ไงกดครับ
บ้าไป
ไอเดียนไอ้ไอ้ยิงเอาอะไรมาต่อนี้
อ๋อพี่เบอร์พี่เบอร์
พี่กูเอานี่มาขายดอลลาร์
มานี่เอาอะไรมามั่งอ่ะ
ไอ้บ้า
เอาว่าปักบัวมัน
อะไรขาดอ่ะ
ไปเลย
อันนู้นสเปรย์สเปรย์สี
จะเป็นสีดำ
สเปรย์สีดำถ้าเอาถ้าหามาได้ก็เอา
เดี๋ยวอัปเกรดแป๊บ
สีม่วงเลยสีม่วง
มา สีม่วงก็ได้สีดำก็ได้สีเหี้ยอะไรก็ได้
ทั้งสองเลย
บอกกูมีกระสอบสีม่วงอยู่
ไป
เอาไม่เอามาวะ
แต่เดี๋ยวบุเราต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านยายคอง
กูก็นึกว่าพวกมึงจะสีดำ
ร้านนาวปิด
กูก็เลยเอาสีขาวมาให้พวกมึงพ่น
อยากกินหน้ามันจะหน้าปิด
มาเริ่มภารกิจ
กูต้องกินข้องกัน
เอาเอาสเปรย์สีดำมึงมึงเอาสเปรย์สีดำ
สองละ
โอ้โหย้วยเหี้ย
มา
แต่เราเดินแต่เดินเวลาไก่กองถึงเดินไปเอาเรา
เสียงเหี้ยอะไรมาอยู่ข้างหูกู
โอ้ยมึงเสร็จหรือ
แล้วมึง
อ่ะ
ยังวะ
แหละ
ก็แค่หุ่นยนต์โง่ๆอ่ะนี่
นี่คือกูแล้วนี่คือมึงที่บอกว่ากูออนอยู่สิบห้านาที
นี่ โจมตีนิดเดียวใกล้ตายแล้วโอ้โห damage
กูเล่นเล่นเกมอยู่สิบห้านาที
นี่เอามาดิ
มันแรง แรงจริง
เอาเกมเข้าไป
โง่ สับมึงตายโหง
ไฟ
โง่โง่ออกจากบ้าน
ตายแล้วตัวแรก
อ่ามึงเอามึงเอาอ่าแม่นั้นมา
ซีรีส์นี้
อ่า
ขอบอกเลยว่า
เลขห้อง
แม่งเล่นได้ยาวๆอ่ะ
เลขห้อง
กด
เมื่อกี้กูเผลอเปิด
เลขห้อง
ไม่รู้
แล้วเราพูดไป
สี่แปดแปดสี่แปดแปด
เลขห้องอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย
มึงหา
สี่ศูนย์สาม
โอเค มาเลย
โอเค
Rocket Launcher โอ้โหเลือดมันโคตรเยอะเลยทุกคน
แล้วก็
ไหนมึงอ่ะ
แล้วก็ขอเบี้ยสามสิบบาท
นี่กูเข้ามาแล้ว
โอเคกดเลยนะ
นี่
เดี๋ยว
skill ลูกพ่อไง
ไอ้กิมเล่นไหม
เล่น
อ่าไม่ได้ละกดละ
อ้าวกดไปแล้ว
โอเคขอบคุณมาก
ไม่เพิ่งค่อยเล่นบาร์นะ
แต่มันเอาไม่เปิดนะมันเอาไม่
ไอ้เนี่ยกูจะบอกเอา
ลูกพ่อหาไม่เปิด
น้อย
นี่โอ้
กูที่ทำไม
สปปลาวนี่หว่า
ไม่ เล่นแบบนี้เลยโอเคมันตายเรียบร้อยทุกคน
ทำไม โอ้พี่กัน มันมันมีอยู่สองวง
อ่ะยิ้มหน่อยเกมเด็กปัญญาอ่อน
เออมันสนุกอ่ะ
วง วงวงที่หนึ่ง อ่า Free Fire วงที่สอง
เล่นแรง
อาร์ วี วงที่สามเกมอะไรไม่รู้
ไอ้พวกนี้เกมเด็กปัญญาอ่อน
supermech
เริ่มเลยนะ
ละ
กูนั่งอัดคลิปอยู่กูนั่งเล่นได้ยาวๆอ่ะ
แค่ เออมึงกูค้างนี่เอา
เก้า แปด
อายุ
มาไปอยู่มา
เจ็ด
พวกนี้
นี่ไงเราเปอยู่นี่แล้วมองว่าใครอยู่
พวกนี้เพื่อนบอกเล่นเกมปัญญาอ่อนนะ แล
ไอ้เตียนถุงดำไอ้ตี
สวยได้แล้วอ่ะ
ถุงดำกูมา
แล้วอ่ะ
พ่อมึงเชื่อไหมนี่พ่อพ่ออะไรกู
เช็ดแค่ หยุดสอนกูได้แล้วเกมหน้าโง่
ขายได้เหรอเนี่ย อะไรขายขายได้สองสามพันเหรอเนี่ย
เฮ้ยวัววัวเออ
มีคนอยากได้
ไอ้ยี่
มีมีคนอยากได้ด้วยเหรอดิจิมอนนี้
อะไรพ่อ
มึงอยากได้
ของกูเอง
อืมอัปเกรดด้วย
เออมึงไปขายอ่ะ
เออขิมเก็บไปขายไปสองสามพันได้กำไรนะ
เออว่ะกูซื้อเก็บไว้แล้ว
บูส
ของมัน
ดีกว่า
มึงจะเอามาทำไมกูเอามาตกแต่งกระเป๋า
สวีโต
แล้วที่หนีบผมอยู่
มัมกูดบอย
อ่ะ
บอยมัม
ใช่กูรู้แล้ว
ชื่ออะไรดี
มัมเก่งมาก
เปิดพอบอกเพื่อน
ก็แน่นอนครับ
จะมาซื้อ
มีมีตัวเลยมาเดี๋ยว
ตังมาคร
มึงพามา
เนี่
ับ
เตะแล้วมึงเอาตังค์ไหนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวตัวเดียว
ยแล้วกูเล่นมาไหม อยู่บิง
อ่อยเวนเย็ดแม่
นี่กูมีอยู่ยี่สิบบาท
ไป
อ่ามึง กูเข้าไม่ได้อีตีกูเข้าไม่ได้ที
กูมีอยู่ยี่สิบบาท กี่ดอลลาร์กูก็หวานกา
เติมคือสิบสามบาท
Connect to server แป๊บเดียว
อยากขอตัวขอตัว
นี่ดูมันเลย
ไม่ไม่รู้ตอนกูมีอยู่แค่นี้ตอนนี้
ไม่เดี๋ยว
ขอพับแบน
กูมีอยู่แค่นี้ตอนนี้ใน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 โทรศัพท์ในตัวมีอยู่แค่นั้น
มันจะไปคุกก่อน
ไอ้ตี
แหละ
กูควรเอาอะไรดีอะ
เออมึงทำอะไรอยู่วะ
มึงกูกลาง
เออมึงทำอะไรอยู่วะ
ไอ้ตี
กูกลาง
อยู่ยี่สิบเจ็ดเลยอยู่ได้เหรอ
เน็ตกาก
ไอ้ตีเบาเสียงหน่อย
กลางมึงกูกลาง
เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์
ไม่
อุ้ย
กูเลนล่างใช่ปะกูเลนล่างใช่ปะ
เลนล่างเลยไอ้สัตว์มึงจะไปอยู่
สี่เก้า
อ๋อได้
บนกับกูก็ได้นะ
สี่สิบเก้าบาทขอยืมหนึ่งบาท
ได้ ไอ้บักกี้
มึงคนเบตอนนี้ไม่มีไม่มีบอทแล้ว
อ่าฮะ
คนหมดเลย คนหมดเลยมึงตอนนี้ไม่มีไม่มีบอทแล้ว
จบแล้ว แค่
มา
ไว้
มา
มันง่ายเกินไปไหมวะ
เหลือสิบเก้าบาท
หน้ารูนี่
โอ้
มึงมันไม่มีบอทแล้วตอนนี้มันมีแต่คนแล้ว
หน้า
ไอ้กู
รู้
อยากพับอ่ะ
ไปเลยต่อต่อต่อแต่เดี๋ยวเริ่มทำเลยนะ มึงจะไปกิน
เอออีหน้าฮี
มึงจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้
มึงมาดิหน้าฮีทำไมโทรศัพท์กูค้างจัง
นี่
ไปไปร้านป้าสีน้องมั่ง
วะ
รอบสองไป
ไม่เอา
ไอ้ยิบไปเอาติ๊กมาดิ
ค้างไป
เออเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
กูเพื่อนกูอยู่ไหน
โอเคแล้วอีกคิว
อ่าอ่ากูเบ้า
ชิ
ไฟฟ้า
เดี๋ยวมึงน้องเปลี่ยนโน่
ฟ้า ฟ้า
น้องเปลี่ยนโน่ข้อ
ทำมาก
น้อง มาน้องเปลี่ยนโน่ข้อกูอ่ะ
ฟ้า
เดี๋ยว
ของกูเอง
ยิง rocket launcher เข้าไปหนึ่งท
แตกี
มันยังไม่ตายอ่ะ
เรียบร้อยครับสองคิว
ไหนวะมึง
กูดู
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อ้าวอย่าไม่
โอเค
มึงกูรู้แล้ว
ปืนรัว
รอ
มันตาย
ให้มันอยู่ยังไง
อ้าวว่าไงวะไม่ติด
อย่าแม่มึงก็
เร็วเอ้ย
แตงแตงยังไงให้ไม่ขอครับ
นี่กัน
นี่ของมึงปะ
เอากูคูณสองเลย
อ่ามึงมาจากไหนนี่แล้วกูตายอันนั้นไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยกูคาดยังวะ
อ่าอ่าลุงกู
เย็บ
มึงก็ตีป้อมเลยมึงอย่าไปตี
นี่เขาก็
ว้า
rocket launcher เข้าไปก่อนหนึ่งที
หนุ่ม
อ่าแล้วไม่มีป้อมอ่ะ
ปอมแตกปอมแตกปอมแตกเออแตก
ยิงอีกหนึ่ง
อ้าว
เร็ว
skill กากมาก
ไหนมันไปไหนมันเร็วนี่กูฆ่าคนไม่ได้ฆ่าคีบ
นี่
skill ไฟ
เอาปลื้ม
เออเออ
อุ้ยได้ยี
ตายง่ายเกิน
อยากไปกิน
มานี่มึงมานี่
อ่าแล้ว
มึงลุมกูเหรอ
ไอ้ตีน้อยเดี๋ยวกูไปช่วยฝั่งนี้ไม่มี
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องมาช่วยกูไหว
ถ้าเกิดอยากโหลดเกมนี้นะครับนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่
ไม่เราเรียนนี้มันไม่
คำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ
คนไม่ใช่อยากฆ่าชีพ
เออ ลอยรักจริงมันมีแค่ใน
ต่อ
มานี่มึงจะไปไหน
นิยาย แต่ละคน
เจ็ดเก้าคิวแล้วนะเรา
สวย
ขึ้นไปเลยเออป้อมแตกไปอีกหนึ่งครับ
เออดูใกล้มาตั้งกูไว้
เราเก้าคิวแล้วนะ
เออมันบามัน
เอออุ้ย
ไม่
ใกล้
ได้ยังอยู่กี่ปี
ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้
เลเวลสี่
เราเก้าคิวแล้วนะ
ใกล้มา
เร็วหน่อย
รักจริงมันมีแค่ในนิยาย
โอ้เด็กมึงอะ
ไปเราเก้า
ใช้ได้ห้า
กูจะรอ
คิว
สล็อตสวย
มึงเล่นเสร็จนี่กูแน่มันปัญญาอ่อนมามึงแน่
กูเข้ามารอแล้ว
อะไรอะไรมึงเน็ตกูกากอะไรตีเน็ตกู
อ่ะต่อ
เออเน็ต
แน่มัน
เจ๊ง
กูก็กาก
ปัญญา กูเห็นแล้วกูให้ตายเลยแล้วกันให้จัดไปเลย
เน็ตกูก็กาก กากมากออกแล้วตายโหงแล้วกูมาช่วยได้
อ่ะเริ่มไอ้นี่
ไอ้เหมือนโหลยังไง
มึงมาช่วยเลย
อาซานโนได้กูก็ดีใจ
ยี่ไปรัดคิวเพื่อนไปรัดคิวเพื่อนไปรัดคิว
หานี่
นี่
มันโง่
โอ้กูตาม
สาม
ไปเกียร์ไม่
คิวเลย
ล้านนี่ไปใกล้ไปมั้ยไปล้าน
แล้ว ทำไม
มา เอาเหี้ยอีนี่
เอ็นแม่กูบอกว่าอาซานเขาใส่เล็กเถอะคะ
มา
นี่ไล่เลย
มึงดูเน็ต
บัต
มันอยู่โรงพยาบาลไหน
มึงดูเน็ต
บัตรพัดลุง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเลย
มา
เอาลูกกันลุง
วะ
แล้วกูกู
เดี๋ยวกูไปเลยวะ
กูมีแชทน้องเขาแล้ว
ไอ้เออสวย
เอ้ยมึงอย่ามา
สวยเลยเลยมีคนมีคนหลายคน
มีการเล่นก่อนงอย่นไหม
ขอล้าแล้วกันนะ
ฮะ
มีการเล่นก่อนงอย่นไหม
ไอ้ตีมึงอย่ามารัดกูเร็ว
บาย
อ่ามึงล้ากูกู
กู
แม่ก็
ไม่มึงก่อน
เออ เมื่อกี้พูดกับเพื่อน
จะ
ตานะมันมันอย่าง
ครับเรื่อง
ไม่
นอนมักอยู่ได้เลย
ยิงก่อนแล้วอย่ามาแย่ง
เรื่องญาติผม
ไม่โคตรสวย
เล่นเล่นเรา
ไม่กูจะมารัดมึง
โกรธอันนี้
แล้วนี่คืออะไร
เอ้ยมึงเน็ตกูกากแล้วดูมันเดินเองเนี่ยมัน
เล่นเล่นเล่น
เกต
เดินทะลุหินแล้ว
รอ
กำลังไป
เนี่ย
รอ
เออใช่
คือ
รอ
เหมือนของกูเลย
ลมมันนะ
รอ
กูเรียนแบบว่าอย่าลืม
ปีปีรีบแบบโคตรจิ้วอ่ะปีปีรีบไม่ต้องไรเลย
รูทหนึ่ง
เรากำลังรอพวกเองเล่นเสร็จนะ
ไอ้ มึงดึงสิตี
ไอ้
รูท
อยู่มันคนเก๋เลย
สอง
มึงเด้งเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
ดูอยู่มันคนเก๋
กำลังไปคือ
รูทไม่ได้ช่างไม่
เลยใช่
เอออยู่ไม่กับแต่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 
ใช่ใช่ตั้งใจใช่ใช่ใช่
เอ้ ย
เฮ้ยน้องกับพี่วันนี้นะอยู่ไม่ได้ไปสามเลย้
ยิงโอ
ขอล้างมั้งนี้
นายอยู่ไม่ได้ไป
ดูดิ
มันชุบไม่
ไอ้
บัวเลย
ได้มันชุบไม่ได้แต่
เข็มขัดมากเลย
โอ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 
ไม่เอา แต่ความรู้สึกวันไหม
กูได้รัดคิว
อย่างน้อยก็อย่างน้อย
น้อยแล้ว
เฮ้ยนี่แบบบัวจับแล้ว
ถอยหลัง
ไอ้ว่ามึงไปลงถ้ำมาเห
บ้า
อ้าวเหี้ยว
รอไปได้กูทะลุหินอีกแล้ว
มานะ
ไอ้แบบบัวก่อน
ยิงไหน
ไอ้ตีไหนอ้าวกูทะลุหินอีกแล้ว
เลย
เออ
เพราะกูไม่เคยเล่น
วีบา
มันมันบอกว่ามันไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่อยทำ
ยอดเลย
อ้าว
ใช่
อะ
ใกล้ตีสิบเอ็ดแล้ว
บอสใหญ่สุดทุกคน
ยิงป้อมเร็วไปคว้าไปเร็วดันป้อมเลย
โอ้ยอะไรอ่ะก้อง
มา มา
เอา
เออ
อ่ะมึงมึงเล่นคนเดียวเลย
ยาย ไป
แล้วถอยหลังด้วยได
ไอ้น้องกูใกล้ตัวลอยเล้ย
เช็ด
เออกูจะตายโหงแล้ว
เออยิง
ไม่ไป
เออ
กูอันตียังไม่มี มึงจะไม่
จะเล่นเกมอะไร
แม่งไอ้เล่นเราพี่เล่นแบบนี้ไป
เฮ้ย เกาะแม่งนี่โอ
จะไม่ลงไป้จะ
ย
จะมีของเว้ย
นี่ไง
นี่กูหายเลยนะ
rocket launcher อีกอันแล้วก็ยิงตาย
มึงเล่นไปคนเดียวก่อน เดี๋ยวกูรออันตีมีก่อนสิบห้าวิ
ไม่รอดนะ
เออพังป้อมแล้วไอ้หน้าหีดูเลือด็กูก่อน
โอเคแล้วก ได้ loot
กูเดียว
ของด้วย
มึงทำให้อันตีกูหายไปฟรีเลย
กำลังรอผม กูบ้าอยู่
อ้าวมึงนะเรา
อ้ากูอยากกูได้เก้าคิวแล้วขออีกคิว
ไอเวนว่ามือ
กูสิบคิวแล้วนะ
ได้ achievement ด้วย
ขออีกคิวนึงจะตาย
สองคน
น้อยทันแล้วว้าว
ฮะ
เฮ้ยเล่นด้วยดิ
ว้าวแต่เดียว
มาเนี่ยก่อนไม่บ้า
เออ
มึงดู damage กูเยอะกว่าเว้ยอีตี
ไอ้บ้าก็มาการ
โอเ
น้อย
นี้ว่ากูบ้าง
ค
เออไม่มี
เยอะ
มาแล
damage
Rocket Launcher ภาคสาม
้ว
เอ้ย
level up
มึงจะไปเสือกเล่นมึงตี
เออนี่เราเจ้าตัวบอกเอง
รู้จักไหมอ่ะหนึ่งหนึ่งลุมสองอ่ะ
น้อย
เกตโปเกส
โอ้ยเหี้ยไอ้ตีแม่ง
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตัวกูบ้ามากูไม่อยากกูครับ
อยากเล่นด้วย
ก็รอก่อนสิมันไม่ใช่จะกดออกเกมง่ายๆนะ
นี่ รถกูเตงไว้บาท
ป้าไปเดียวแล้ว
เริ่ม
เฮ้ยใครยิงกูวะ
เดี๋ยวกูกันนี่ไปเดี๋ยวว่ากูไปเองก็ได้กูให้โอน
ตายโหงไปแล้ว
สปปลาวยิง
ป้าไป
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ
มึงไงว้าวไอ้เหี้ยกูจะทำตีน้อยหีหลันละ
เอ้ยก้อง
อ่ะ
น่าหยีมาก
อ๋อ
เอ็มใกล้ไม่ไปผมตาย
ทำไมกู
มีอยู่ยี่สิบ
What the heck
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปอีเวล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออไปนี่
เอา
เดินเดินไป
เดี๋ยวยิง rocket launcher ไปก่อนเลย
ก็เดินไป
ให้เพื่อนแม่งไปเด็ก
มึงก็ไปดูเดินไปเพื่อน
ให้ ให้เพื่อนไปรับเด็กแตก
เดินไปเซเว่น
ไปนั่งเล็บ
เลือด
ก็ใกล้ๆใจวนบ้างนี่
ไอ้เหี้ย
สองคิวตายแล้วกากมาก
กูลืมปลา ดีบ้าน
โคตรกาก
ไปเลยละเดี๋ยวกูบ้า
ไม่สมประกอบครับ
ฮะกูมีอยู่ยี่สิบสาม
ไอ้ที่ไม่
หนึ่ง
บาท
คิดใจ
สองโอเคภารกิจเสร็จสิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
ตอนนี้ เร็ว กูมีตังค์แล้วเดี๋ยว
ไม่เอาไปไหนเดินชมวิว
เกม
นั่นไอ้ตีมึงฝากกระเป๋ากูฝากกระเป๋าไว้ได้ปะ
ไอเป็ดแล้วห้องไหนเพีย
นั่งเล่นกับคุณตีนะครับ นั่งเล่นกับคุณตี ไม่ใช่ครัวคุณตีแต่เป็นครัว กระเด็นกับตาย ลดนิดเดียวเองนะ คือไอ้นี้คุณไอซานากิเขาเอออยากให้ผมเล่นนั่งอัดคลิปก็เลยอัดคลิปแล้วกัน สักหน่อยนะ นี่กับบอสไฟแล้วเว้ย
เจ๊กูจะขึ้นโกแล้ว
ไอ้หน้า
ใน อา วี
พูดไม่ได้
กูจะขึ้นโกแล้วใน อา วี
เออ เราจะตายเนี่ย ชิปไอ้นี่ก็ใช้ไม่ได้ เช็ดแหมม เดี๋ยวเคลื่อนที่ไปด้านหน้าก่อนแล้วกัน เออแล้วก็ ตรงนี้ยิง
กูกูนะ
มันตายแล้ว
กูนั่งกู
บอสนี้มันก็ตึงเกิน บอสนี้ตึงจริง เอากูลืมเก็บของโอ้ย
เฮ้ยแม่ก้าวทักมา นัทธิครอทองช่อง เฮ้ พูดง่ายๆมึงดูนะวิธีสักขากู
โอเคเดี๋ยว
วิวบอกว่าให้ก้าวเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาด้วยครับ เป็นไงล่ะทักษะกูพิมพ์เร็วไหม
พิมพ์เร็วมากเลยไม่ใช่ไหม รู้แล้วไอ้นี่คือวิธีของคนขี้เกียจใช่ไหม ใช่ไหม
วิวบอกว่าให้รีบๆมาครับ
อ่าเริ่ม
นี่มันไงล่ะพิมพ์เร็วโคตรโคตรโคตรตึง
มึงอ่ะพูด
วิวบอกวันนี้ครับ
นี่ ไป บอสนี้เริ่มตึงมือขึ้นแล้วทุกคน
วิวบอกว่า
เอาไป
เก้า
โอเค
บอก
สวยหนึ่ง
บอกเก้าไว้แล้ว
ต่อไป mini boss คือเล่นได้ยาวๆอ่ะ ถึงแม้คุณเออไอซานากิแม่งก็เติมอ่ะ เลือดอย่างเท่เลยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อี
สองสอง
supermechs สามารถ ดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android iOS มีไหมวะ นั่นดีมีไหมวะ เดี๋ยวซ่อม เลือดซ่อมบ่ได้ ไม่ ฉันจะ
ครับเดี๋ยว
ระบบแกใครสนฮะ
ก้าวเรียนพิเศษอยู่
ไอโดเค ไอโดเค
โอเค ไปสำหรับ
นี่ เค เดี๋ยวคนเดียว ลบแปดกลางมาก overheat เหรอ overheat ใช่ไหม ตายไปเฝ้ารากมะม่วงซะ ปิดฉากด้วย ไม่ ระเบิดไง ตายแล้วบอสแรก สอง โอเคเดี๋ยวรูทของ อ่ะ mission complete อ่ะ เปิดกล่องสักหน่อย ต้นคลิปเสียงดังคลิป ตอนนี้มันเงียบ สวยระดับ Epic คือค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆครับ พูดได้แค่นี้ อ่ะไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ คลิปต่อไปนะครับผมนะ อี พี สอง โซนเมือง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Don't stop, we're on a mission, overdriving over all the competition, counting up the damage when it's done. We can't pretend to listen, sorry if it puts you in an imposition. We won't stop until the battle's won.